อย่าขายเคบับให้ผีเด็ดขาดโอ้โห มืดมากคุณนะ เฮ้ย เอ้า นี่มันแมวนี่นามีแมวอยู่ตรงนี้ด้วยเราสามารถเอาแมวเข้าไปในร้านของเราได้ปะเราต้องข้ามทางม้าลายเอาวิ่งได้ไหมบอก นี่ไง เราจะข้ามทางม้าลายไปที่ร้านของเรา โอ้โห มีอะไรตามหลังปะอะชุบอะชุบอะชุบไม่มีอะไรเธอเข้าร้านเลยแหละท้าดานโอ้ ไม่มีใครเปิดไฟให้หน่อยเหรอเราไปอ่านกฎกันก่อนหูเดี๋ยวนะ เราจะต้องให้บริการลูกค้าทั้งหมด 16 คนเลยเหรอ คืนเดียว 16 คนจะตายก่อนไหมเนี่ย เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่การทำงานร้านขายเคบับตอนช่วงกะดึก เขาบอกว่าเราต้องอ่านกฎก่อนนะทุกคนก็คือถ้ามีลูกค้าที่มีรอยยิ้มมาให้แบบให้เสิร์ฟโซดาป๊อปให้เขา เพราะว่าคอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อปไม่ใช่ ทุกวันศุกร์ตอนประมาณตี 2เนี่ยจะมีรถที่ไม่มีคนขับมาถึง มันคือการตรวจสอบอะไรบางอย่างนะคะ ต้องออกหลังประตูทันทีห้ามดูห้ามหันไปมอง ซึ่งเราจะต้องทำงานกะดึกร้านนี้เนี่ย ตั้งแต่เวลา4 ทุ่มถึง7 โมงเช้ากูจะรอดไหมไปดู พี่ชาวี พี่จะใส่สูทมาทำไมคะทำไมต้องรักเขาทั้งที่เขาใจร้ายอะพี่ชาวี กูตรวจสอบเลยได้ไหมเนี่ย ขอดูกล้องก่อน พี่ชาวี พี่ชาวีต้องเป็นลูกค้าธรรมดา ลูกค้าคนแรกของพี่แป้งชม ต้องปกติแล้วแหละ1 2 3เบิ่งก่อน พี่ชาวีปกติ ไม่มีอะไรใช่ไหมคะพี่ชาวี หลังร้านเราปกติเด ไหนกูลองเปิดอินฟราเรดก่อน พี่ชาวีไม่ jump scare กัน พี่ชาวีไม่ jump scare วันนี้ เราจะทำเนื้อเคบับให้นะคะคุณพี่ชาวีพี่ชาวีกินกี่อันคะพี่ชาวีค่ะ พี่ชาวีจะกินกี่อันคะมองหน้าก่อน มองหน้าเราหน่อย โอ้โห แล่เนื้อนานมากทุกคน ถ้ามีอะไรเข้าหลังนี่กูตายคาเตาได้เลย ทำดีต่อไปลูกค้าชอบอ่ะพี่ชาวีจ่ายตังค์ยังวะ พี่ชาวี พี่ชาวี คือสำรวจก่อน จะมีอะไรโผล่มาไหมแปลกๆ เอาหลังชนฝาเลย แอบเสียวหลังเบาๆนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อุ้ยตายห่า หัวล้านมาเลย กูดูว่าเดี๋ยวล็อก ลุงมาคนเดียวซื้อ2 อันเลยเหรอ อุ๊ย กินจุนะคะ กินจุจ่ายตังค์โอนไวมากมีไม่ทันแซวเลย เดี๋ยวนะคะเขาบอกว่ากฎของการอยู่ร้านนี้นะเราขอสแกนลูกค้านิดนึง ขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อน ลุงมาคนเดียวหรือเปล่า เช็คก่อน เช็คก่อน เช็คก่อนเลยล่ะ ลุงมาคน โอ้โห พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยแบบนี้แหมมาแค่นี้ลุงพกเมียมาด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมลุงสั่ง2 อันคุณว่าโกยเถอะโยม มองกล้องเชียร์ ทำไงล่ะเนี่ยคราวนี้แม่ลุง ดีนะร้านมีกล้อง ถ้างั้นนี่ดูไม่ออกเลยนะ ว่าพกเมียมาด้วยเนี่ยแหม ปิดร้านให้ไวเลย ไม่ปกติอะปิดประตูดังชับ ลุงโกรธปะวะมึงลุงโกรธปะดูก่อนดูลุงโกรธปะ ลุงจะไม่ไปอะก็ลุงเอาผีมาใครจะไปกล้าเสิร์ฟเอาไปแล้ว เอาลูกไปด้วยนั่นแน่โอ้โหมึงเลื่อนช้ามากท้าด่ามาเลยล่ะ ยังไงคะขออาหารชิ้นเดียว กินหอมมากอุ๊ยอาบน้ำแล้วไม่หอมได้ไงเช็คลูกค้าก่อนหวังว่าจะไม่แปลก ปกติ กี่โมงล่ะ ปกติกี่โมงไม่มีอะไรหรอกเธออาจจะแฝดเขาแหละเดี๋ยวนะลูกค้าเอาแฝดมาไว้หลังร้านหรือเปล่ามันอาจจะแฝดเขาก็ได้ทุกคนมันอาจจะไม่ใช่ผีทำให้มึงดีไหมเนี่ยไม่เชื่อมึงกูไม่เชื่อใจมึงกูปิดร้านกูปิดละ มีอะไรโผล่ไปเนี่ยอย่านะคะ อย่านะคะอย่าจำนะอย่าจำนะโอนเงินไวมากเดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะแปลกๆไหนลองดูยังไง ก็ปกติก็ปกติดี ก็ปกติปะล่ะมึง ฮะเดะ จะเอ๋ เจ๋ไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลย ไง ต้องทำให้ลูกค้าตั้ง13คนกูปิดประตูไปแล้ว20คนตอนเนี้ยจริงลูกว้ายห่าตกใจหมดอะไรอะลูกค้าเป็นไรอะยืนให้นิ่งก่อนสั่งเร็วลองยืนก่อนฉันไม่มีเงินเลยคุณทำฟรีให้ฉันได้ไหมฉันกำลังจนอยู่สุราเมลัยเนี่ยมันไม่ดีนะกินแล้วมันเมานะมันเมาแล้วมันก็จะขาดสติแล้วมันก็จะแบบไม่มีตังค์มาซื้อของกินไงเราอยากทำให้เขาก็เราเป็นคนใจดีเราจะทำให้เขาไงเราจะไม่ปิดค่ะเราจะไม่ปิด เราจะท้าทายอำนาจมืดเดี๋ยวดูซิจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันให้คนจนๆที่ไม่มีตังค์ฉันให้ฟรีแล้วมันจะเป็นไรอ่ะ thank you teacher อะไรเห็นปะล่ะเห็นปะ นี่ไง เห็นปะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไร อะไรเอา ว้าว เช็คก่อนเช็คป้าก่อนเดี๋ยวดู ว้าวคอสเพลย์ซะด้วย ฮันแน่ มาคอสเพลย์อะไรหน้าร้านคุณเนี่ยแปลกๆชุดขั้วไม่เหมือนกันนะคะไปดูใหม่ อันนี้เสื้อยืดกางเกงยีนท้าดานโอ้โหไททันหญิงกูบอกเลยอันเนี้ยกูว่าไม่ปกติไหนลองเปิดอินฟราเรดว้าวชัดเจนกว่าเดิมเลยมึงไททันหญิงขออนุญาตค่ะลูกค้าค่ะขอปิดร้าน ท้าดานนี่แหละให้ไวเลยมึง อะไรเว้ย เว้ยเว้ย อะไร Jingle bell jingle bell jingle bell ลา jingle bell ลาลา jingle bell ลามึงนี่สัตตาคอนจริงป้าทำไมหน้าเหมือนอาบางขายถั่วผมบินทั้งคืนกองเรเดียกำลังอดอยากผมก็อดอยากเหมือนกันอยากจะกินเคบับเวอร์ชันนี้มันแปลกๆหนวดยาวเชียไหนขอเช็คหน่อยอะไรอยู่ข้างหลัง ไหนของขวัญทำไมดิ้นได้แปลกๆทำไมของขวัญดิ้นได้ล่ะมึงถ้ากูเป็นคนขายของจริงๆกูปิด กูบอกเลยกูกลัวถ้าลุงซานต้าตาขาวขนาดเนี้ยขอญาตค่ะขอญาตปิดท้าดานเลยล่ะมึงคราวนี้เลิศเลิศเดินมาอาชามเลยล่ะ คอพี่เป็นอะไรคะคุณพี่เหมือนกระสืออะที่ถอดคอตอนกลางคืนแล้วก็แบบอุ้ยพักเป็นกระสือวันหนึ่งแล้วก็แบบมาใส่หัวแล้วก็มากินข้าวเก๋จะตายคอคุณพี่เขาอะเราก็อยากลองทำอาหารให้ผีดูบ้างนะทุกคนเอาดีปะ เอาโคกซะด้วย นี่คืออาหารของกระสือโอ้ เห็ดหูหนูเหรอเห็ดหูหนูบ่อพี่ชาวีพี่จะใส่สูตรมาทำไมอีกแล้วคะคุณพี่กินไปแล้วค่ะพี่ชาวีกินไปแล้วพี่ชาวีไม่ต้องใส่สูตรมาแล้วกูเช็คก่อนเลยกูเช็คลูกค้าก่อนกูเช็คลูกค้า เห็นปะ ว้า พี่ชาวีพี่จะหลอกหนูทำไมพี่ชาวี พี่ชาวิปิดประตูสิวะรออะไรกูจะได้ขายไหมเนี่ยวันเนี้ยไหนดูซิเหลือกี่คนโอ้โหเหลือ11คนเลยเหรอนี่เขาบอกว่าตี 2จะมีรถมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจริงมาจริงมาจริงเจ็บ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 5,000 5,000เขาบอก5,000ไปดูว่าไงจ๊ะแต่ว่าคือไม่ไว้ใจลูกค้าสักคนนะกูอ่ะก็เช็คก่อน ไหนดูซิ ก็ปกติ เนี่ยมึงลูกค้าแพ้เสียงในหัว ปิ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 อร่อยจะปีเรื่องแสงปิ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 อร่อยจะปีเรื่องแสงเนี่ยนางแพ้เสียงในหัวมึงแบบนี้มันก็ปกติปะคนเรามันก็อาจจะยืนเต้นหน้าร้านได้เข้าใจปะมันจะผิดปกติยังไงมันไม่ผิดปกติเว้ยกูไม่ให้กูไม่ขายปิดสวิตช์นี่แน่กูนึกว่ากูจะเจอลูกค้าปกติแม่ง ไปยังไว้ยังมายืนเต้นปีปีปีอยู่ปะ ยังปี ยังเต้นอยู่ปะไม่เต้นแล้วนอยและชีวีชีไป ชีโกรธสุดฤทธิ์ เปิดร้านเลยแหละ จะมีใครผ่านมาทางนี้บอ จะมีใครบอ ผ่านมาแล้วก็ไปผ่านมาแล้วก็ไปผ่านมาแล้วก็ไปอ่ะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นปะมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ เจ๊มาแบบ เจ๊เป็นไร เจ๊เอาคอไปไหน คอก็ปกติมึงเวลาคนเรามันเมื่อยก็จะแบบ อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย มันปกติ มันผิดปกติตรงไหน ดูกล้องก่อนในกล้องอาจจะปกติก็ได้มึงเนี่ยเห็นป้ะในกล้องปกติไม่ได้แบบคอพงคอพับอะไรเลยเห็นปะ โอ้โหพับคู่มาเลยละมึงเจ๊ <laughs> เจ๊ลองไปโอ้โหว้าวต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา เจ๊ลองไปร้านนวดเนี่ยเดินตกฟังก่อนเจ๊ฟังอย่าพึ่งหันหน้าหนีเดินไปอีก2บล็อกเจอร้านนวดแผนไทยเจ๊ in Thailand เลย แหมรักกันมากด้วยจับมือกันไม่หยุด โอ้ว้าวว้าวว้าวเอาไงดี มึงขายให้มันดีปะวะหนูขออนุญาตปิดนะเจ๊นะ ขออนุญาต หนูว่าเจ๊อันนี้ชัดเจนมากหนูว่าเจ๊ไม่ใช่คนมีใครมาปะลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้าโอ้โห ยิ้มหวานมาก หวานเลยฟันน่ะ หวานมากถ้ามีลูกค้ารอยยิ้มเข้ามาให้มอบโซดาให้เขาโอเค ทำตามกฎเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะ เจ้าคือโซดาป๊อป คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้ามึงอย่าลุกขึ้นมานะกูทำตามกฎนะสารแนนะมึงอย่านะคะมึงอย่านะกูทำตามกฎแล้วนี่ไงเอาโซดาให้เขาขอบคุณจ้า อะไรรับอะไร อะไรรับ ยื่นอะไรมาวะ โอ้โห เอาไงล่ะเนี่ยจดหมายแฮร์รี่พอตเตอร์บอก มึง ยังไงเนี่ย กดดันมากจดหมายหยังเอาไงดีวะวางไว้เฉยๆแล้วเนอะไม่ต้องเปิดหรอก เอาไงดีวะมึงมันก็ไม่ต้องเปิดปะมันอันตรายอยู่นะ มึงสภาพนี้ใครจะไปกล้าเปิดจดหมายจากคนยิ้มกว้างขนาดนั้นวะกูวางแล้วกูวางเสียงเหี้ยอะไรเสียงเหี้ยอะไรเสียงอะไรมึงเสียงอะไร เสียงอะไรเกิดอะไรขึ้น มึงเกิดอะไรขึ้น อะไร มึงอะไร เกิดอะไรขึ้น มึงมันมีอะไรมีอะไร อะไรเสียงอะไรทำไมมันมืดมันเป็นฟูเป็นฝ้า เชี่ยอะไรวะดูกล้องดิกูดูกล้องก่อนเลยตัวเหี้ยอะไรมา มืออะไร มือคืออะไรเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรเสียงเหี้ยอะไร มึงเสียงอะไรเสียงอะไรอะ อะไรมันคืออะไรอะไรเนี่ย มันคืออะไรอะแบบนี้ต้องปิดร้านปะ กูปิดร้านก่อนเลยปิดร้านปิดร้านปิดร้านคืออะไรอะ มันคือเหตุการณ์อะไรวะมึงคืออะไร
เล็กน้อย
ว้ายเหี้ยแป๊บนึง ว้าย มึง ทำไมนะว้าวเย้ เย้ มึงลุกขึ้นมาทำไมโอ้ท่าโคตรเท่เลย มึงมันคือผมใช่ปะทำไมผมมันเป็นอย่างนั้นวะ มึงแล้วทำไมเขาตัวเตี้ยจังอะกูเช็คกล้องก่อนเลย เฮ้ยปกติปกติแหละปกตินี่หว่าไม่มีอะไรมึงเขาแค่ตัวเตี้ยใต้โต๊ะ ว้ายคือใครเอาผีมาวะ มึงใช่ไหม มึงอุ๊ย ทำไมหน้าเป็นงี้วะ หน้ามันมองใคร มึงมองใคร ไมเคิล มันไม่ใช่ตอนเนี้ยมันผ่านไปแล้วฮาโลวีนนะมึงเล่นผิดฤดูแล้วมึงไปไปไปมึงเล่นผิดฤดูแล้วไมเคิลเมเยอร์มึงผิดฤดูแล้วเดี๋ยวกูเช็คกล้องก่อนกูเช็คกล้องก่อนเผื่อเป็นคอสเพย์เผื่อเป็นคอสเพย์ feel เหมือนคอสเพย์ฆาตกรรมต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่มึงผิดฤดูไงเขามาฤดูฮาโลวีนเขามาฤดูฮาโลวีนผิดแล้วอันนี้คริสต์มาสแล้วมึงไปแล้วกลับบ้านไป กูปิดแล้วกูดูด้วยมึงไปไหน ไปไหนล่ะ ไม่ขายเว้ย อย่าไปไหนไปไหนอย่ามึงไปไหนว้ายอย่ามันเดินเข้ามาข้างหลังกูมันเดินเข้ามาหลังร้านชิบหายมึงมีที่ล็อกไหมมีที่ล็อกวุ้ยมันเข้ามาได้ปะวะวุ้ยวุ้ยเฮ้ยไม่ก่อนมาต่อ มึงอย่า เจ๊ไป คุณพี่คุณน้าไปยังเช็คก่อน คุณน้า คุณน้าไปละคุณน้าไปละ คุณพี่ก็ไปละคุณพี่ก็ไปละ ว้ายเสียงเหี้ยอะไรเสียงเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรอะเหี้ยอะไร อะไรตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรกวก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 กูลืมปิดเตากูลืมปิดเตาโอ้ว้า วคาราเต้เลยละมึงคราวนี้ เขาจะต่อยกูปะอันเนี้ยลูกค้าปกติเขาอาจจะเป็น feel แบบคาราเต้ชกมวยไงมึงแล้วคือแบบ feel แบบ ขอซื้อหน่อยเพราะว่าแบบไปซ้อมมาแล้วแบบหิวข้าวจังฟิตว่าคาราเต้สายแดงว่าเตะหน้ากูแล้วเตะหน้ากูแล้วตอนเนี้ยเอาไปเลยค่ะลูกค้าเอาแค่เดียวใช่ปะลูกค้าเดียวใช่ปะ กูปิดใส่เลยคนเนี้ยว้า เห็นปะลูกค้าอีก7 คน เกิดอะไรขึ้น ตัวเหี้ยอะไร มึงตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไร ตัวอะไร ตัวเหี้ยอะไร ทำไมหน้ามันแก่จังอะโอ๊ยปิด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 เปิดประตูช้าๆ ปิดก่อนปิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโต ป้า มาจากไหนก่อนจะกินเคบับอ่ะ กูยังรอดอยู่ปะเนี่ย เอาเคบับอ่ะเคบับอะไร ฮะ เคบับอย่างไม่พูดอ่ะไม่เห็นเขาสั่งกูปิดละปิดละอย่านะจ๊ะอย่านะอย่านะ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นทุกอย่างจะหายไปทุกอย่างจะดีขึ้นและทุกอย่างจะหายไป ไอ้เหี้ยมึงยืนทำไมมึงยืนทำไม มึงยืนทำไม มึงมันยืนมึงมันยืนว้าว